หลังจากที่หลังจากที่ทุกท่านนะคะมี K-Web Shopping Card กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำ K-Web Shopping Card นี่แหละค่ะ ใช้แทนบัตร Visa หรือว่า Mastercard หรือว่าบัตรเครดิตนะคะ แล้วเราก็จะมาทำโฆษณา Google adword กันนะคะ เริ่มต้นค่ะ เข้าไปที่นะคะหน้า Google เข้าไปที่ google dot co dot th นะคะ แล้วก็เลือกนะคะโปรแกรมโฆษณา นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็คือเลือกตรง Google adword นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเข้าโดยเข้า adword google dot com ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะกดตรง พอเข้ามาที่หน้า Google adword นะคะ ให้เลือกตรงลงทะเบียนทันทีนะคะ ตรงด้านบนสามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้นะคะ ตอนนี้เราเลือกเป็นภาษาไทย หลังจากนั้นนะคะ ก็เลือกนะคะ ก็บอกว่าสร้างบัญชี Google นะคะ ให้เราเลือกนะคะ ติ๊กตรงฉันมีที่อยู่อีเมลและรหัสผ่านของฉันแล้วนะคะ และคุณต้องการมีบัญชีเดียวกันไหมนะคะ ก็คือเลือกฉันต้องการใช้บัญชีผู้ใช้ Google กับนะคะ adword นะคะ คืออันแรกนะคะ ติ๊กเสร็จนะคะ ก็คือให้ล็อกอินเข้าไปนะคะ ด้วยอีเมล Gmail ที่เรามีนะคะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปตั้งอีเมลของ Gmail นะคะ ที่จะใช้เฉพาะสำหรับทำ adword โดยเฉพาะเลยก็ได้นะคะหลังจากนั้นค่ะ ก็จะมาสู่หน้าการตั้งเขตเวลาและสกุลเงินนะคะ เราก็เลือกประเทศเนี่ยเป็นประเทศไทยนะคะ โซนเวลาก็คือ จี เอ็ม ที นะคะ กรุงเทพ จากนั้นนะคะเลือกเงินนะคะ เราอยู่ประเทศไทย เพิ่งแนะนำไว้ให้เลือกเป็นบาทไทยนะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะถึงการสร้างบัญชี adword ของคุณแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือลงชื่อเข้าใช้บัญชี adword ของคุณนะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าอีเมลสำหรับเข้าสู่ระบบนะคะ ก็คืออีเมลนะที่คุณได้กรอกเอาไว้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ากลัวลืมสามารถจดเอาไว้ได้ แล้วกดลงชื่อเข้าใช้บัญชี adword ของคุณ นะคะ ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าสำหรับผู้โฆษณาใหม่นะคะ เริ่มต้นใช้งานก็คือ หนึ่ง เลือกงบประมาณของคุณนะคะ สอง สร้างโฆษณาของคุณนะ สาม เลือกคำหลักนะคะ สี่ ป้อนข้อมูลการเรียกเก็บเงินนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เรานะคะก็คือจะเริ่มต้นนะคะ ตรงการเรียกเก็บเงินก่อนนะคะ เริ่มต้นนะคะก็คือเลือกประเทศหรือดินแดนนะคะ เลือกเป็นประเทศไทยนะ เราดำเนินการต่อนะคะ ก็จะเริ่มที่การตั้งค่าบัญชีกันแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเลือกเป็นการเรียกเก็บเงินภายหลังนะคะ แล้วก็ติ๊กตรงบัตรเครดิตนะคะ จากนั้นค่ะ ก็ดำเนินการต่อนะคะ ก็จะเข้ามาสู่การตั้งค่าบัญชีนะคะ แล้วก็ข้อตกลงโครงสร้างของ Google นะคะ เลื่อนลงมาให้จบนะคะ แล้วก็เลือกใช่ฉันยอมรับข้อตกลงนะ แล้วดำเนินการต่อค่ะนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาสู่หน้าการตั้งค่าบัญชีกันนะคะ ในรายละเอียดการเรียกเก็บเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็เลือกประเภทบัตรนะคะ สำหรับ K-Web Shopping Card นะคะ เลือกเป็น Visa นะคะ หมายเลขเครดิต บัตรเครดิตก็คือหมายเลข อ่า K-Web Shopping Card ของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยให้พิมพ์ติดกันหมดเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูโดยการล็อกอินเข้าไปกับที่เว็บกสิกรนะคะ ตามที่คุณโอ๊ตนะคะ ได้สอนไว้ในเบื้องต้นแล้วนะคะ ถ้ายังงงอยู่ก็ให้กลับไปดูวิธีการนะคะ ส่วนรหัสการยืนยันความถูกต้องก็คือตัว ซี วี วี นั่นเองที่เป็นเลขสามตัวนะคะ แล้วก็ชื่อผู้ถือบัตรนะ กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะวันที่หมดอายุนะคะ ก็คือวันที่หมดอายุของ K-Web นะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ระบุที่อยู่การเรียกเก็บเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราใส่ข้อมูลให้ครบนะคะ อาจจะไม่ นะคะ นะใส่ให้ครบนะชื่อนะคะ บริษัทไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ที่อยู่ ที่อยู่ตรงนี้นะ เป็นที่อยู่แรนดอมก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกจังหวัดนะคะ แล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์ค่ะ นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ คุณมีส่งเสริมการขายอื่นๆหรือเปล่านะคะ ถ้าในกรณีที่บางท่านเนี่ยได้คูปองนะคะมาหรืออื่นๆเนี่ยก็คลิกที่นี่แต่เราไม่ต้องคลิกนะคะ แล้วก็ช่วยทำแบบสอบถามให้เขาด้วยนะคะ ของพึ่งเลือกนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันโฆษณาธุรกิจของตัวเอง แล้วก็ฉันไม่ได้ขายสินค้าหรือบริการนะคะ แล้วก็บันทึกค่ะ บันทึกและเริ่มเปิดใช้งานนะคะ เราก็จะเห็นเครื่องหมายถูกนะคะ การตั้งค่าเก็บเงินตรงนี้นะคะ เรียบร้อยนะ ถูกต้องละนะคะ ในกรณีที่คุณนะคะได้รับคูปองนะคะ ซึ่งมีรหัสส่งเสริมการขายในการลงโฆษณาเนี่ยก็ให้ใส่รหัสตามคูปองนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Google เขาออกแคมเปญมานะคะ มีคูปองนะคะสำหรับการลง adword ฟรี หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ ถ้าใครนะคะเคยร่วมโปรแกรมนั้นก็สามารถที่จะเอารหัสคูปองมาใส่ได้